แม่ครับ แม่ครับทำอะไรครับ แม่กำลังทำอะไรครับ
ดึงก็อตซิลล่าครับ
ดึงก็อดซิลล่าครับ
ใช่
แม่ไปทำอะไรมันนะครับ ทำอะไรกำลังทำอะไร
เอาก็อตซิลล่าช่ว
ช่วย เอาก็อดซิลล่าช่วย
ยเจ้าส้ม
เจ้าส้ม เจ้าส้มในตำอะไร
ตำนาน
ตำนาน แล้วช่วยเสร็จแล้วยังไงต่อ ช่วยหรือเปล่าเนี่ย
ช่วย
ช่วยเหรอ ไม่เหมือนตกปลาเลยอะ <laughs> เหมือนใช้เบ็ดตกปลา ให้เจ้าส้มมันงับเหรอ เอาเหยื่อเป็นอะไรอะ เหยื่อมันคือตัวอะไรอะ ตัวอะไร
ไม่รู้
ไส้เดือนปะ
ไส้เดือน
ไส้เดือนยักษ์ปะ
มีปลายักษ์
ไส้เดือนที่มันถูกกัมมันตภาพรังสี แล้วมันตัวใหญ่ขึ้น เมฆใช้ไส้เดือนกี่ตัวครับ ตัว
หนึ่ง
หนึ่งตัว
เดือนยักษ์
ไส้เดือนยักษ์หนึ่งตัว เจ้าส้มมันชอบเหรอ มันงับใหญ่เลยเหรอ มันงับตลอดเลยเหรอ
ใช่ ใช่
อุ้ย
แล้วเมฆดึงมันนานไหมอะ ใช้เวลาเท่าไหร่อะ
ผ่านไป3 ชั่วโมงยังดึงไม่ขึ้นเลยอะ
ใช้เวลาในการดึงมันขึ้นมาจากน้ำอะ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
30 นาทีนะ
30 นาทีด้วย แล้วเอาขึ้นมาแล้วทำไงต่อ ปล่อยมันไป หรือว่าเก็บไว้
เก็บไว้
เก็บไว้เหรอ เก็บไว้ตลอดไป เสร็จแล้วแม่ก็ว่ายน้ำเล่นต่อ พักผ่อน คลายเครียด คลายกล้ามเนื้อ ว่ายตุ้ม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 ไปแล้วบ๊ายบาย